ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 3 และ 4 โดยวันนี้คุณครูปอยจะมาสอนเรื่องมาตราตัวสะกดนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องมาตราตัวสะกด เรามาทบทวนเรื่องพยัญชนะไทยกันค่ะ
พยัญชนะไทยมี 44 ตัว กอไก่ อ่านว่ากอ ขอไข่ อ่านว่าขอ ขอขวด อ่านว่าขอ คอควาย อ่านว่าคอ คอคน อ่านว่าคอ คอระฆัง อ่านว่าคอ งองู อ่านว่างอ จอจาน อ่านว่าจอ ฉอฉิ่ง อ่านว่าฉอ ชอช้าง อ่านว่าชอ ซอโซ่ อ่านว่าซอ ชอเชอ อ่านว่าชอ ยอหญิง อ่านว่ายอ ดอชฎา อ่านว่าดอ ตอประตัก อ่านว่าตอ ฐอฐาน อ่านว่าถอ ทอนางมณโฑ อ่านว่าทอ ทอผู้เฒ่า อ่านว่าทอ นอเณร อ่านว่านอ ดอเด็ก อ่านว่าดอ ตอเต่า อ่านว่าตอ ถอถุง อ่านว่าถอ ธอธง อ่านว่าทอ นอหนู อ่านว่านอ บอใบไม้ อ่านว่าบอ ปอปลา อ่านว่าปอ ผอผึ้ง อ่านว่าผอ ฝอฝา อ่านว่าฝอ พอพาน อ่านว่าพอ ภอสำเภา อ่านว่าพอ มอม้า อ่านว่ามอ ยอยักษ์ อ่านว่ายอ รอเรือ อ่านว่ารอ ลอลิง อ่านว่าลอ วอแหวน อ่านว่าวอ ศอศาลา อ่านว่าสอ ษอฤๅษี อ่านว่าสอ สอเสือ อ่านว่าสอ หอหีบ อ่านว่าหอ ลอจุฬา อ่านว่าลอ ออ่าง อ่านว่าอ ฮอนกฮูก อ่านว่าฮอ
เด็กๆ พร้อมที่จะเข้าสู่บทเรียนกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลย
มาตราตัวสะกด คือกลุ่มพยัญชนะที่ประกอบอยู่ท้ายคำหรือพยางค์ในแม่กอกา ทำให้เสียงของคำแตกต่างกันตามพยัญชนะที่นำมาประกอบ เช่น ตา เมื่อประสมกับลอลิงกลายเป็นตาล ชา เมื่อผสมกับมอม้ากลายเป็นชาม เป็นต้น ตัวสะกด หมายถึงพยัญชนะที่ทำหน้าที่บังคับเสียงท้ายคำให้มีเสียงและคำตามความต้องการ มาตราตัวสะกดในภาษาไทยมีทั้งหมด 9 มาตราได้แก่ 1. มาตราแม่กอกา คือคำที่ไม่มีตัวสะกด เช่น มีนา ตะปู มะระ กะปิ ชะนี ปีหน้า ยาพารา ปลาร้า โต๊ะ เก้าอี้ ตามี เป็นต้น 2. มาตราแม่กด คือคำที่มีตัวดอเด็กเป็นตัวสะกด หรือพยัญชนะตัวอื่นที่อ่านออกเสียงเหมือนดอเด็กสะกด ได้แก่ จอจาน ชอช้าง ดอชฎา ตอปฏัก ทอผู้เฒ่า ฐอฐาน ตอเต่า ตอเต่ารอเรือ ทอทหาร ธอธง สอฤๅษี ศอศาลา สอเสือ เช่น บวช กฎหมาย บาตร อาวุธ กระดาษ สำเร็จ ทายาท เป็นต้น 3. มาตราแม่กก คือคำที่มีตัวกอไก่เป็นตัวสะกด หรือพยัญชนะตัวอื่นที่อ่านออกเสียงเหมือนกอไก่สะกด ได้แก่ ขอไข่ คอควาย ฆอระฆัง เช่น เลือก มาก เลข โรค เมฆ สุข รัก บริโภค ปลูกผัก เป็นต้น 4. มาตราแม่กง คือคำที่มีตัวงองูเป็นตัวสะกด เพียงตัวเดียวเท่านั้น เช่น แข็งแรง ธง กวาง กระโปรง กางเกง อึ่งอ่าง พลัง หนึ่ง เพลง แบ่ง แกง จริงจัง เป็นต้น 5. มาตราแม่กม คือคำที่มีตัวมอม้าเป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียวเท่านั้น เช่น เกม คราม กำ ยอม นาม ออม กล้าม เสียม พิมพ์ ลืม เต็ม สาม ความ เป็นต้น 6. มาตราแม่กบ คือคำที่มีตัวบอใบไม้เป็นตัวสะกด หรือพยัญชนะตัวอื่นที่อ่านออกเสียงเหมือนบอใบไม้สะกด ได้แก่ ปอปา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา เช่น จีบ นับ รับ รูปภาพ กราฟ ลาบ กราบ ยีราฟ ธูป เป็นต้น 7. มาตราแม่กน คือคำที่มีตัวนอหนูเป็นตัวสะกด หรือพยัญชนะตัวอื่นที่อ่านออกเสียงเหมือนนอหนูสะกด ได้แก่ ยอผู้หญิง นอเณร รอเรือ ลอลิง ลอจุฬา เช่น จาน ขวัญ ปลาวาฬ พาน โบราณ หาร การ เรียน สาร เป็นต้น 8. มาตราแม่เกย คือคำที่มีตัวยอยักษ์เป็นตัวสะกด เพียงตัวเดียวเท่านั้น เช่น สาย กล้วย อธิบาย ช่วย ยาย มากมาย ปลาย ป่วย บ่าย โพย จำหน่าย คล้าย โวยวาย เป็นต้น 9. มาตราแม่เกิล คือคำที่มีตัววอแหวนเป็นตัวสะกด เพียงตัวเดียวเท่านั้น เช่น ข้าวเหนียว ไข่เจียว ไปแล้ว นกแก้ว สาว เหยี่ยว ใบปลิว หิว สิว ไม้เรียว เป็นต้น
เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนสำหรับเรื่องมาตราตัวสะกดในวันนี้ ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจเราสามารถย้อนกลับไปดูตั้งแต่ต้นคลิปได้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย